หลายคนนะครับผมใช้วิธีผิดๆกันมากมากเลยนะฮะกับการเดินบนลาวาเนี่ยคือเดินบนลาวาเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้นะครับตามที่ผม ได้จะพูดกำลังจะพูดไว้เนี่ยมันไม่ได้เดินอย่างนี้แน่นอนนะครับผมเขาเปิดมาเนี่ยเราก็พูดถึงการเดินเลยนะไม่ต้องมาเปิดต้อนรับอะไรกันเลยนะและวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับการเดินบนลาวาโดยไม่ใช้อะไรเลยยกเว้นสิ่งของพวกนี้ที่ผมจะต้องให้คุณมานั่นเองนะฮะคือคนหลายคนอาจจะงงนะคือใช้ไม้นั่นเองนะใช้ไม้ในการเดินลาวา คือเดินยังไงวะได้ไม้ไม้มันก็ไหม้ใช่ไหมเดินลาวาเนี่ยไม้มันก็ไหม้ใช่ไหม นี่แหละครับผมเอาไม้เป็นวัตถุดิบของเรานั่นเองนะฮะมาเรามาเริ่มกันเลยนะนี่ไม่ใช่การเอ่อไม่ใช่การเดินแบบธรรมดาคือการวิ่งกระโดดแบบบนลาวาเลยนะฮะมันยากตรงไหนคือผมเห็นเทคนิคนี้มาจากเอ่อคนชื่อ Dream นะครับผมคือ Dream เนี่ยเขาได้ทำการ เล่นวิ่งไล่จับกับเพื่อนๆนะแล้วก็ใช้เทคนิคเอาวางเรือบนลาวานะฮะวางเรือบนลาวาหมายความว่าไงก็คือแบบวางเรือบนลาวาก็ประมาณนี้นะฮะวางปุ๊บใช่ไหมแล้วแบบว่ามันจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างการกระโดด ไประยะช่องต่อไปนะฮะ นี่แหละครับผมผมใช้อันนี้แหละมาบอกกับทุกคนนะว่ามันเป็นเทคนิคที่ผมเพิ่งเคยเพิ่งเคยเห็นนะเพิ่งไม่รู้นะว่าคนอื่นใช้ไปยังแต่ผมเพิ่งเพิ่งมาเห็นนะเห็นดรีมก็ใช้ผมก็เลยแบบว่าใช้ตามนะมานะไม่ต้องใช้ยาอะไรนะอันนี้ก็คือก็ต้องต้องฝึกกันนะต้องฝึกนะฮะคือเจ้าการทำอย่างนี้เนี่ยครับเป็นการใช้ฝีมือตัวเองนะเป็นฝีมือตัวเองอย่างยิ่งเลยนะ คือแบบว่าเราต้องฝึกฝนให้เยอะนะผมก็ผมก็เริ่มฝึกอยู่นะตอนนี้เมื่อฝึกเมื่อกี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอ่อปรับเป็นโหมด Survival นะฮะอืมนะแล้วก็เสกเรือไว้ตรงนี้ประมาณสักหกสิบสี่อันพอนะฮะแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะมาฝึกกันนะโหมันมันฝึกยากเหมือนกันนะเดี๋ยวผมผมจับเวลาก่อนว่ามันว่ามันไม่ได้ไปจับเวลาเรียกว่าอะไรวะฝึกก่อนว่ามันข้ามไปฝั่งนู้นอ่ะเริ่มที่ไปฝั่งนู้นข้ามไปฝั่งนู้นเลยแล้วกันนะฮะมา เราดูซิว่าเราจะทำได้ไหมนะมาผมได้ฝึกมาประมาณ สองสาม รอบได้แล้วนะเพิ่งฝึกเองนะเมื่อกี้ฝึกเมื่อกี้เลยนะมาเริ่มกันเลย สาม สอง หนึ่ง อู้จุบจุบเอาเอา แพ้ ครั้งแรกมันก็พลาดอย่างนี้แหละนะครั้งแรกมันก็พลาดอย่างนี้แหละเอาไหมอู้จุบอู้จุบโอ้ ให้ตายเถอะโฮริชูดแม่เยี่ยมจริงเลยแต่เราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะข้ามไปฝั่งนู้นนะมาเทคนิคนี้เรามาเรียนกันละโอ้จุบเอาเอาตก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 โอ้ย แม่งเอ้ยต้องฝึกกันว่ะต้องฝึกกันใหม่เอาไหมฮึบฮึบเออต้องอย่างนี้อีกรอบนึงอีกรอบนึง อีกรอบนึงอึ๊บเอาเอาแหลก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 อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับอื มอืมอืมเออได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูกลับไปไม่ได้ตลอดเลยวะ อืมอ๋ออ๋อมันมันกระแทกมันกระแทกไงอ๋อโอเคขึ้นไปสามบล็อกไม่ได้โอเคมาอีกรอบมา มาอีกรอบ อ้าวเฮียอะไรของกูเนี่ย ชุบชุบอืมโอเคต่อไปตรงนี้ ไอ้นี่บังเปล่าวะฮะ โอ้โทษอย่างอื่นไว้ก่อนกู จุ๊บจุ๊บอ้า เฮ้ยลองอีกรอบลองอีกรอบ เออมาดิมาดิเออเป็นไงล่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปประมาณตรงนู้นกันบ้าง ผมเนี่ยเดินเดินไปมากสุดก็แปดเก้าบล็อกเองนะฮะคือคือได้กระโดดแปดเก้าอันนะฮะคือไม่ไม่เหมาะสำหรับการเดินระยะยาวนะคือมึงเดินระยะยาวมึงก็ตกลาวาตายอยู่ดีนะฮะมา เออคือมันต้องใช้ skill การเปลี่ยนเปลี่ยนช่องไวมากนะทุก คือเปลี่ยนปุ๊บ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 โอ้โหจะทันไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ้ยทำได้ <laughs> เย้ ให้ตายเถอะ และนี่แหละครับผมเป็นเทคนิคใหม่ที่ผมได้เพิ่งเคยเห็นนะคนอื่นเขาเคยเห็นกันไปเยอะแล้วแต่ผมแบบว่าเพิ่งมาทำนะมาขอบคุณที่มารับชมนะใครเอาเทคนิคนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะอย่าอย่าเอาไปเอาไปใช้กันด้วยนะเออใช้กันได้นะไอไอตัวนี้หลอกหลีกทางมาได้เลยนะอย่ามานะ นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะใครดูจบพิมพ์หกเจ็ดสองสองนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวไปก่อนอย่าลืมดูคลิปเก่าๆกันด้วยล่ะไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ